สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
ประสาทสัมผัสที่หกของคุณกำลังทำงาน คุณจะกล่าวคำอำลาจากการช่วยเหลือและการพิทักษ์คุ้มครองที่ผู้อื่นมอบให้ ซึ่งในขณะนี้คุณอยู่ณจุดสุดยอดของวงล้อแห่งโชคลาภ และพึงพอใจอยู่กับความปิติปราโมทย์ที่มิได้คาดหวังไว้ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ฉันมิตรกับเพื่อนๆร่วมกลุ่มของคุณได้ทั้งหมด และคุณก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆแง่ทุกๆมุมของชีวิตด้วย แต่อย่างไรก็ตามคุณต้องหมายเหตุไว้ตรงนี้ด้วยว่า การรวมกันของทะเล ซึ่งหมายความว่า บุคคลผู้ที่เดินทางจากไปไกลจะไม่กลับมาอีก ซึ่งความปรารถนาของคุณนั้น ความปรารถนาเกือบทุกอย่างจะถูกกระทำให้สำเร็จขึ้นมาด้วยความช่วยเหลือของบุคคลอื่นๆ ความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น มันจะดำเนินการไปด้วยดีแม้ว่าคุณจะตกหลุมรักกับเขาหรือเธอ ด้วยความรักแรกพบก็ตาม และบุคคลอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นบุคคลที่มีนิสัยใจคอดีและสามารถไว้วางใจได้ ในเรื่องของความรักนั้น ความรักจะเจริญเติบโตขึ้นระหว่างคุณทั้งสอง และคุณจะถูกอิจฉาโดยบุคคลอื่นๆ สำหรับการแต่งงานนั้น เป็นคู่ในอุดมคติ คุณจะมีชีวิตคู่ที่มีความสุขเป็นอย่างมาก สำหรับในเรื่องของการเงินนั้น รายได้ของคุณจะมากมายยิ่งขึ้น ถ้าคุณเชื่อถือในประสาทสัมผัสที่หกของคุณเอง และไม่ทำอะไรด้วยอารมณ์สำหรับการเสี่ยงโชคและการพนันนั้นคุณจะมีโชค ถ้าคุณวางใจและพึ่งพาอาศัยประสาทสัมผัสที่หกอันทรงพลังของคุณเองสำหรับการเดินทางนั้นมันจะเป็นการเดินทางที่ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง หากคุณมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยกันสำหรับเรื่องการเจรจาต่อรองหรือการตกลงต่างๆนั้น การตกลงจะบรรลุผลสำเร็จ หากคุณขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่มีคุณสมบัติเพียงพอสำหรับคนที่รอคอยนั้นจะมาเร็วกว่าที่คาดหวังไว้สำหรับข้อแนะนำในการทำนายในครั้งนี้ การรวมตัวกัน หมายถึงโชคชะตาที่โชคดีที่สุดสำหรับการแต่งงาน แต่จงระมัดระวังอย่าอุทิศตนเอง ให้เห็นแก่ความเห็นอกเห็นใจในผู้อื่น ความใคร่และกิเลสความละโมบต่างๆนานา
สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
โชคของคุณกำลังตกต่ำอย่างสุดขีด คุณต้องเผชิญทุกข์กับความเจ็บไข้ได้ป่วยและความยากจน และไม่ว่าคุณจะพยายามอย่างหนักสักเท่าไรก็ตาม คุณก็ไม่สามารถจะบรรลุถึงความสำเร็จหรือค้นหาทางออกจากสถานะอันยากลำบากเช่นนี้ได้ ยิ่งคุณไม่อดทนมากขึ้นเพียงใด คุณจะต้องเข้าไปพัวพันกับความยุ่งยากนานามากขึ้น มันจะเป็นการฉลาดกว่าถ้าหากคุณหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวหรือการกระทำใดๆเสีย แล้วรอจนกระทั่งความสดใสที่ได้เวียนกลับมาหาคุณอีกครั้ง พูดถึงเรื่องความปรารถนาสถานการณ์จะแย่ลงไปอีก และไม่มีความหวังเลยว่าความปรารถนาของคุณจะปรากฏเป็นความจริงขึ้นมาได้ ความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ชนิดโชคร้ายกับใครบางคนที่คุณไม่ชอบ ในส่วนเรื่องของความรักนั้น ความทุกข์อันใหญ่หลวงและการจากกันด้วยน้ำตานองหน้า จะทำให้ความรักของคุณสิ้นสุดลง พูดถึงเรื่องการแต่งงานนั้น มันเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องสืบสวนว่าคู่ครองของคุณมีแบบอย่างอย่างใดบ้างอย่างละเอียดละออสำหรับเรื่องการเงินนั้น คุณจะถูกกระหน่ำด้วยความยากจน จงรออยู่ด้วยความอดทนจนกระทั่งวงจรแห่งโชคจะเปลี่ยนกลับมาเป็นของคุณเอง การเสี่ยงโชคและการพนันนั้นจงอย่าเล่นการพนัน คุณจะไม่มีทางชนะมันได้เลย มีแต่จะทำให้คุณมีหนี้สินหนักหน่วงมากยิ่งขึ้น สำหรับการเดินทางนั้นไม่ว่าคุณจะเดินทางไปยังสถานที่ใดก็ตาม คุณจะพบแต่ประสบการณ์อันไม่น่าเพลิดเพลินจำเริญใจทั้งสิ้น ในเรื่องของการเจรจาตกลงต่อรองนั้น คุณจะถูกรบกวนให้เกิดความรำคาญ โดยมีการยืดขยาย การเจรจาต่อรองกันออกไปอีก ทั้งๆที่ไม่เห็นว่าจะมีความหวังอันสดใสใดๆรออยู่เลย สำหรับคนที่รอคอยนั้น จงอย่าได้หวังในการปรากฏตัวของพวกเขาเลยสำหรับคนที่รอคอยสำหรับข้อแนะนำในการทำนายในครั้งนี้ คุณจะไม่ได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่น จงระมัดระวังตัวเองให้ดี อย่าให้เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้น
สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
ในช่วงระยะเวลานี้คุณกำลังเพลิดเพลินอยู่กับโชคลาภของผู้ติดตาม นั่นคือยอมรับความคิดเห็นของฝ่ายผู้อื่น และคุณควรจะยอมรับและเชื่อฟังแนวโน้มของเวลากับกระแสความคิดต่างๆด้วย การรวมกันของสิ่งต่างๆบ่งชี้ว่าขณะนี้เป็นเวลาที่ผู้แข็งแรงจะต้องตามผู้อ่อนแอ ดังสุภาษิตที่บอกไว้ว่าการแพ้นั่นแหละคือชนะ ดังนั้นคุณก็คงจะมีความสุขอยู่ได้ แม้คุณกำลังจะล้มเหลวอยู่ก็ตาม พูดถึงเรื่องในความปรารถนานั้น มันจะเป็นจริงขึ้นมาถ้าคุณร้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น สำหรับความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น คุณจะมีแววส่อว่าเป็นผู้หมกมุ่นมัวเมาในความรัก และจะสร้างความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับอีกฝ่ายหนึ่ง สำหรับเรื่องความรัก คุณมีแนวโน้มที่จะไม่แคร์หรือ ไม่ยี่หระต่ออะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิริยามารยาท หรือเรื่องของการปรากฏตัวออกให้บุคคลอื่นๆเห็น สำหรับการแต่งงานนั้น ฝ่ายตรงกันข้ามรักคุณอย่างทุ่มเทอุทิศชีวิตให้ แต่ความแตกต่างในเรื่องของอายุหรือวัยจะทำให้คุณต้องชั่งใจและไตร่ตรองดูให้มากๆ สำหรับเรื่องการเงินนั้น คุณจะหามาได้มาก และก็จ่ายออกไปมากเช่นเดียวกัน สำหรับการเสี่ยงโชคและการพนันนั้น คุณจะมีโชคถ้าคุณกระทำอย่างฉลาด โดยให้สอดคล้องไปกับพฤติการและโอกาสต่างๆในขณะนั้นด้วย พูดถึงเรื่องการเดินทางนั้น การเดินทางที่สนุกสนานเพลิดเพลิน จะปรากฏเป็นไปได้ถ้าหากคุณยอมรับ การตัดสินใจของคนส่วนใหญ่ สำหรับการเจรจาตกลงต่อรองนั้น คุณจะประสบผลสำเร็จ ถ้าคุณฟังความคิดเห็นของฝ่ายตรงข้าม สำหรับคนที่รอคอยนั้นจะ มาถึงในไม่ช้านี้ สำหรับข้อแนะนำในการทำนายในครั้งนี้ การเลือกเฟ้นอย่างรอบคอบว่าบุคคลใดจะเป็นผู้ที่คุณควรจะติดต่อเกี่ยวข้องด้วย เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก
สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
ขณะนี้เป็นเวลาที่คุณควรจะเพลิดเพลินและเป็นสุขในทุกๆสิ่ง คุณจะได้อยู่ร่วมงานเลี้ยงที่มีชีวิตชีวาและร่าเริงเบิกบาน อันเป็นงานเลี้ยงที่คนหนุ่มสาวจะมาร่วมเลี้ยงฉลองกัน แต่แม้ว่าทุกๆคนที่มาในงานเลี้ยงจะดูมีท่าทีมีความสุขมากก็ตาม ทว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ยังไม่ได้ประสบความปราโมทย์อย่างแท้จริง คุณจะโชคดีเมื่อคุณทำในสิ่งที่ เล็กๆ และมันไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเริ่มงานที่สำคัญสำคัญหรือหนักหน่วงแต่อย่างใด สำหรับความปรารถนาของคุณนั้นมันจะสำเร็จขึ้นได้หากคุณพยายามต่อไป โดยใช้สิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันมาช่วยสนับสนุน ในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น ฝ่ายตรงข้ามเป็นเพียงเพื่อนเล่นของคุณเท่านั้น ดังนั้นจงระมัดระวัง อย่าเข้าไปพัวพันกับงานเลี้ยงที่มีแต่ความมัวเมาทางกาม และสุราเมรัย ในเรื่องของความรัก มันจะไม่ออกดอกออกผลเป็นรักที่แท้จริง แต่กระนั้นคุณก็สามารถสนุกเพลิดเพลินไปกับมันได้ ในฐานะที่มันเป็นการละเล่นที่สนุกสนุก สำหรับการแต่งงานนั้นมันเร็วเกินไปสำหรับคุณหากจะแต่งงานในช่วงระยะเวลานี้ คุณควรคิดทบทวนไตร่ตรองอย่างหนึ่ง และจริงจังจนกว่าจะได้เวลาที่สุกงอมพอพอเหมาะเสียก่อน สำหรับด้านการเงินนั้นคุณจะไม่ขาดเงินในกระเป๋าเลย การเสี่ยงโชคและการพนันนั้นคุณจะมีโชคถ้าคุณสนุกกับการพนันโดยไม่เอาใจใส่กับเรื่องได้เรื่องเสียมาก สำหรับการเดินทางนั้น อย่าเอาแต่สนุกเพลิดเพลินในการเดินทางในครั้งนี้ สำหรับเรื่องการเจรจาตกลงต่อรองในเรื่องต่างๆนั้น ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆแล้วอาจจะทำการตกลงกันไปได้เลย แต่ในเรื่องที่สำคัญสำคัญคุณควรจะปรึกษากับใครบางคนรอบๆตัวคุณก่อน สำหรับคนที่รอคอยนั้นจะมาอย่างแน่นอน ข้อแนะนำสำหรับการทำนายในครั้งนี้ คุณอาจจะถูกกิเลสกามใคร่ กุมหัวใจอยู่ และคุณก็ยังมีแนวโน้มที่จะก่อการทะเลาะวิวาทกับคนอื่นๆด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆอีกด้วย
สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
ลักษณะนิสัยของคุณในด้านเลว ที่จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนในขณะนี้ก็คือ ทัศนคติอันร้ายกาจเกินการของคุณที่มีต่อบุคคลอื่น และอารมณ์อันรุนแรงเกินไปของคุณนั่นเอง แม้ว่าสถานการณ์ของคุณจะดูดีมาก แต่โชคร้ายโดยอับฉับพลันก็จะเกิดขึ้นกับคุณในตอนท้าย นอกจากนี้คุณยังอยู่ในอันตราย คือต้องพบกับอุบัติเหตุหรือความยุ่งยากอยู่เสมอๆ ดังนั้นคุณควรจะวางแผนอย่างระมัดระวัง และประพฤติปฏิบัติไปด้วยความเมตตากรุณา และความเห็นอกเห็นใจต่อคนอื่นอยู่เสมอ ในส่วนเรื่องของความปรารถนานั้น มันจะไม่เป็นจริงขึ้นมา เนื่องจากความยากลำบาก มาขวางกั้น ถ้าคุณไม่มีความอดทนเสียเลย ในการจะมุ่งไปสู่เป้าหมายนั้น ก็จะทำให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น ถ้าคุณเข้าหาโดยใช้กำลังอำนาจบีบบังคับ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะผละหนีไปจากคุณทันที ในเรื่องของความรัก คุณจะมีแนวโน้มที่จะปฏิบัติสุดโต่งเกินไป ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ซึ่งกรณีเช่นนี้จะนำไปสู่ความรักที่มีแต่ความผิดหวัง ในเรื่องของการแต่งงานนั้น คุณจะเป็นคนที่อับโชค ความเห็นที่ไม่ลงรอยกันระหว่างคุณทั้งสองจะทำให้เกิดการหย่าร้างขึ้นได้ สำหรับเรื่องการเงินนั้นคุณจะต้องจ่ายเงินจำนวนมากในสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังไว้ การเสี่ยงโชคและการพนันนั้นไม่ว่าคุณจะชนะหรือพ่ายแพ้ มันก็จะอันตรายทั้งสิ้น หากจะเล่นการพนันในขณะนี้ เพราะมันอาจจะเป็น ได้ที่คุณจะถลำตัวลงไปลึก และทำให้เกิดการสูญเสียอย่างมาก สำหรับการเดินทางนั้น คุณควรจะยกเลิกการเดินทางครั้งนี้เสีย เพราะว่าคุณจะตกเป็นเหยื่อของขโมยหรือไม่ก็ได้รับบาดเจ็บจากการเดินทางในครั้งนี้ การเจรจาตกลง จะเป็นผลสำเร็จถ้าคุณหลีกเลี่ยงการใช้กำลังอำนาจบีบบังคับ และใช้ความรอบคอบดำเนินการไปตามแผนของคุณ สำหรับคนที่รอคอยนั้นไม่มาเนื่องจากอุบัติเหตุ สำหรับข้อแนะนำในการทำนายในครั้งนี้ คุณกำลังอยู่ในอันตราย คือจะต้องแยกทางกับเพื่อนๆของคุณอันเนื่องมาจากพฤติการและ ลักษณะอุปนิสัยอันสุดโต่งของคุณเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ
ขณะนี้เป็นเวลาของการสังเกตดูกิริยามารยาทและการรักษาระเบียบ คุณจะเผชิญอันตรายอันใหญ่หลวง แต่คุณจะสามารถหลีกเลี่ยงมันเสียได้ ถ้าเพียงแต่คุณปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะกระทำสิ่งใดๆก็ตาม และพร้อมกันนั้นให้คารวะและสุภาพอ่อนโยน ต่อผู้คนทั้งหลายรอบข้างในตัวเราด้วย นอกจากนี้หากคุณต้องการความสำเร็จ จงทำงานลับหลังผู้อื่น โดยอย่าให้ผู้ใดทราบ ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน และข้อสำคัญ จงอย่าครอบงำกดขี่คนอื่นๆ ความปรารถนาที่สมเหตุสมผล จะปรากฏเป็นความจริงขึ้น แม้ว่าจะมีความล่าช้าอยู่บ้างก็ตาม แต่หากคุณดำเนินการตามระเบียบวิธีที่เหมาะสม และสมควรแก่เวลา ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณควรจะอุทิศ ตัวของคุณเอง แก่เพื่อนของคุณ ความรักของคุณค่อนข้างจะเน้นไปที่ความสนุกสนานทางเพศมากกว่า สำหรับในเรื่องของการแต่งงานนั้น จะเป็นคู่ที่เป็นไปด้วยกันไม่ได้เลย ดังนั้นถ้าหากคุณยังต้องการที่จะแต่งงานกับเขาหรือเธอ คุณจะต้องเตรียมตัวที่จะเผชิญกับปัญหา และความยุ่งยากนานา ในชีวิตวิวาห์ของคุณในภายภาคหน้า สำหรับทางด้านการเงิน คุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณพบกับคนที่ดีที่ไว้วางใจได้ และพึ่งพาอาศัยเขาในเรื่องนี้ได้ สำหรับในการเสี่ยงโชคหรือการพนัน คุณไม่สามารถเอาชนะได้ แม้ว่าคุณจะมีความสามารถอย่างแท้จริงก็ตาม ดังนั้นขอให้ระมัดระวังในเรื่องดังกล่าวด้วย สำหรับการเดินทางนั้นขึ้นอยู่กับหัวหน้าหรือผู้นำกลุ่มที่จะเดินทางในครั้งนี้ ในส่วนของการเจรจาตกลงต่อรองในเรื่องต่างๆ ความสำเร็จจะเป็นของคุณ ถ้าคุณแสดงความคารวะต่อสถานะหรือตำแหน่งของฝ่ายตรงข้าม และการดำเนินการต่อไปด้วยความรอบคอบ สำหรับคนที่รอคอยจะมาสายเนื่องจากอุปสรรคขัดขวางระหว่างทางนั้น สำหรับข้อแนะนำในครั้งนี้ก็คือถ้าคุณเป็นผู้หญิง ชายเจ้าสำราญ ผู้กลับกลอกกำลังจ้องมองดูคุณอยู่กลางทาง
สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
ในภายนอกดูคุณจะมีชีวิตที่มีความสุขและรื่นเริง แต่ความเป็นจริงแล้วคุณตกอยู่ภายใต้ความวิตกกังวลและความกระวนกระวายนานาประการ และเพราะเหตุที่ดาวประจำชีวิตของคุณกำลังอับแสง ดังนั้นความพยายามใดๆก็ตามจะไร้ผลประโยชน์ ไม่ว่าคุณจะดิ้นรนต่อสู้อย่างแข็งขันเพียงใดก็ตาม ขณะนี้เป็นช่วงเวลาของการอยู่นิ่งๆ ตามที่คุณได้เป็นอยู่ และจะพยายามสะสมรวบรวมพลังภายในของคุณเอาไว้ให้เข้มข้นอยู่เสมอ คุณไม่ควรจะเข้าไปรับทำอะไรใหม่ๆที่เสี่ยง และควรจะหลีกเลี่ยง จากทัศนคติที่ก้าวร้าวต่างๆ เพื่อนของคุณเป็นคนชนิดที่เอาจริงเอาจังต่อชีวิต คุณไม่อาจจะคาดหวังอะไรได้มากไปกว่าความสัมพันธ์ฉันเพื่อนเท่านั้น ในส่วนเรื่องของความรัก จำเป็นที่คุณจะต้องเห็นอกเห็นใจคนที่คุณรักให้มากยิ่งขึ้น การแต่งงานนั้นขึ้นอยู่กับแม่สื่อเป็นอย่างมาก ดังนั้นการเลือกผู้ประสานงานที่ดีจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับทางด้านการเงิน คุณกำลังเงินขาดมือ และในขณะนี้ แม้ความเป็นไปได้ยาก การที่จะขอยืมจากใครๆก็ตาม การเสี่ยงโชคและการพนัน คุณจะผิดหวังกับการเสี่ยงโชคดังกล่าว การเดินทาง คุณจะมีโชคถ้าเดินทางไปกับเพื่อนๆบางคน จงอย่าเดินทางคนเดียวเด็ดขาด ในส่วนของการเจรจาตกลงต่อรองเรื่องอื่นๆ ถ้าคนที่ไว้ใจได้เป็นผู้ประสานงาน คุณจะประสบผลสำเร็จ คนที่คุณรอคอยจะมาสายมาก ดังนั้นคุณจะถูกคนอื่นๆเกลียด ถ้าหากคุณหยิ่งเกินไป และคุณจะมีโชคอย่างมหาศาล ถ้าคุณทำงานใช้สมอง หรือมีอาชีพเป็นศิลปิน ดังนั้นขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการนำไปเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันของท่านเอง